กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็มากับน้องชายคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาน้องชายมากินตำซั่ว ปูม้าพี่น้องตำซั่วขนมจีนใส่ปูม้าผักเครื่องเคียงเฮาก็มีผักสลัดแล้วก็ บัลละพี่น้อง นี่ผักหอมเปรย์ทางนี้ ใบ มันหยังล่ะนี่ หลายอย่างพี่น้องเต็มถาดแครอทกับถั่วพูหลายพี่น้องผักเต็มถาดคือเก่าเอาก่อนที่ไปแซ่บๆนำกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งให้สาวในเด้อพี่น้องเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเป็นกำลังใจให้สาวในพ่อครัวแล้วก็น้องชายเพื่อ เป็นกำลังใจให้กันละกันเอ้าจัดไป ข้าวเหนียวก็มีพี่น้อง
กินไว้แล้ว
<laughs> นี่ จะเห็นผู้บ่าวเขามาตลอดเด้อพี่น้องอย่าพาเบื่อเด้อจ้ะมื้อนี้ก็พ่อครัวก็บ่ว่าง
อืม
กินกิน มาแซ่บนำกันเด้อจ้ะพี่น้องเลิกการเลิกงาน โมเมนบ่งเป็นเฮล <laughs> ใช้มือเอาหรอกหยิบ
อืม
แซ่บ กินข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง อืม
นี่ผักบุรพาพี่น้องเอ้ย
ผักเต็มถาดนั่นแหละ
อืม
อันนี้ผู้บ่าวเด้อพี่น้อง น้องชายครอบครัว แซ่บบ่ฮะ
แซ่บแซ่บ
ตำซั่วขนมจีนใส่ปูม้า ตำปูม้าใส่ขนมจีนอันเดียวกันเลยล่ะพี่น้อง อืม ปูหวาน มันต้องบงแห้ว
อืม
มาพี่น้องมา มากินกับน้องชายด้วยจ้ะ
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บอืม
ตอนนั้นก็จะให้เข้ากล้องหลายรอบเพิ่นอายพี่น้อง ทำใจก่อนจะเข้ากล้องค่ะ คือสาวในตอนแรกๆ
อืม แรกใครก็อายทีเดียวนะ
อืม
อืม ตัวผู้พี่น้องเอ้ย อันนี้แครอท บ่งพี่น้องเอ้ย บ่งแบนๆพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อืม
พวงแบนๆ เพิ่นเว้าบ่ไทยเด้อพี่น้อง
อืม
เพิ่นจะบ่เว้าไทยดอกรามพอดี คนผู้ไทยพี่น้องเอ้ย อืม
อืม
บอกคำเดียวว่าแซ่บคัก ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกด ไลค์ให้สาวในเด้อพี่น้อง กดไลค์เด้ออย่ากดไลค์เด้อ <laughs> เอามาทำปู
อืม หน่อย
ยังอ่ะแคบหมู
มีแคบหมูพร้อมไหมพี่น้อง
อืม อืม จะเทินมั้ง
ยังไหลยังไหลอยู่มาพี่น้องนะ อืม สุดน้ำพี่น้องเบิ่งก่อน
เพิ่นซื้อบาวแอร์หน่อยเด้อพี่น้อง ไม่ได้บอกชื่อหรอกสวัสดีเฉยๆ บาวแอร์น้อย หมูสับ กระปูพอดีกินเลยอ่ะ เนาะ แบบ อืม เกือบปิดเข้าตาแล้วเนี่ย อืม
อืม ตัวใหญ่พี่น้องเอาปูมา
อืม ข้าวเหนียวกินสองคำ อยู่บ้านเฮาแพงเนาะปู ปูเนี่ย
เอา
นำเข้าจากประเทศไทยเนี่ย
เขาปูชื่อกันยัง หมูกระทะชื่อกันยังชุดละ หกสิบพันละ
แพง อืมเนี่ย อืม
อืมแซ่บพี่น้องแซ่บอืม
คลิปนี้กินเลอะเทอะเนี่ยเด้อพี่น้อง
ไปเลอะเทอะแล้ว อืม
อืม เอาปู อืม ใบนางรัก มะละกับมี่นะพี่น้อง
ว่าตอนนี้งานเพียงเอออืม เอาเพียงเออ
กระดองมัน
อืม
กินยากน้อยนึงแล้วกินปู มันมาครับ
มาอยู่บ้านเฮาก็พอแต่แจงหน่อไม้ต้มนะพี่น้องเอ้ย มาไม่ได้กินกินของทะเล
แซ่บ ดึกดึกครับ อืม
บวงเตั้งหน้า กามกินยากหน่อยนึง
อืมแล้ว
สดน้ำสดน้ำ
ฮ้อนเมื่อกี้จบแล้ว
อ่ะ
เจ้าของอ่ะ <laughs>
มันมันพริก บงจอมเถอะ
อืม อันนี้ทุบแล้วนะ มันนี้ทุบแล้ว อืม อ้าวเจ้าของ อืม
แคบหมูพี่น้องเอ้ยยังเหลืออันเดิมเอ้าไปไง
เออ กิน อืม แอมเพราะมันแซ่บ
เอามาให้พี่น้องเพิ่นบอกกินนะเอากิน
งานแบบนี้นะ อ๋อ โอ้ย เนื้อ <coughs> อืม เนื้อมันเยอะ เนี่ยฮะ
นี่แบบ
กินมันทางอันนั้นเหรอ
อืม
หมด เหลือแต่ เครื่องถงเครื่องเทศ นะ เริ่มก่อนนะ มันนี่แซ่บคักพี่น้อง
บ่เรือบ่เรือ
บ่าวมากินน้ำเบิดแซ่บ
อืม
มะละมันคือเรือสะ เก็บไว้กินมื้ออื่นก็ได้มะละ
มาละท่านได้ชินมาละ
เรือพี่น้องผักกับเบิดคือเก่ายังเหลือแต่มะละ
อืม
เหลือแต่ เครื่องเทศเอ้า ถ้าสำหรับคลิปนี้ไผ่บ่มากก็ขอโทษขออภัยน้ำเด้อพี่น้องที่กิน
มักทุกคนนั่นแหล้ว
ที่กินมุมมามเนาะพี่น้องเนาะขอโทษน้ำเด้อจ้าเอาฝาก สาวในก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวในแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้สาวในพร้อมเด้อพี่น้องเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอยากให้ให้กินคลิปหยังก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพี่น้องอยากให้น้องชาย กินกับสาวในกับเม่นมาแล้วพี่น้องเด้ออ่ะ กราบคำว่า
บายดี
สวัสดีสบายดี